โอ้ แมวคือน่ารักแท้ หมาน้อย อือฮึ อืม ชื่ออะไร อืม คืออะไร อืม อืม ตุ๊กตาตัวละแปดยูโร อื้อหือ ตุ๊กตาน่ารักมากทุกคนดูสิ ตุ๊กตานะเนี่ย ลังนี้มีแต่ตุ๊กตา ราคาแพงอยู่เด้อ สิบยูโรคนนี้ขนาดมือสองเลยเนี่ย ดูหน้าตุ๊กตา แสดงว่าบ้านนี้ชอบตุ๊กตานะเนี่ยทุกคน เป็นลังเลย ข้อยก็ชอบอยู่แต่ว่ามันราคามันค่อนข้างจะแพงนะ ดูคุณนะ โอ้โห น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารัก ตลาดมือสองพี่น้อง ดูชมเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้าผู้ถูผู้เฒ่า เสื้อผ้าเด็กน้อย อันนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเล่น โอ้ย น่ารักแท้ พี่น้องน่ารักน่ารัก ตุ๊กตามูมินน่ารักมากเลย จักบาทนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สี่สิบเซน สี่สิบเซนนะคะ น่ารักมากเลย ได้ของเล่นไปฝากหลาน ตุ๊กตา อืม ดูสิของเล่น มีอะไรบ้างของเล่น ลูกบอล รถเลิศ ตุ๊กตา มีตุ๊กตาอะไรบ้าง มีช้างน้อย ของเด็กน้อยเกิดใหม่นะพี่น้อง โอ้ย คันจมูก เสื้อผ้าเด็กน้อยตาฮักแท้ล่ะ อุ้ย เขาเอากระสอบมาตัดเป็นเสื้อพี่น้อง กระสอบตัดเป็นเสื้อ พู้น อัน กระเป๋าถักลาย อั่น ดอกป๊อปปี้ มือสองยังห้ายูโรเลยพี่น้อง ถ้าข้อยถักมาขายนี่ โอ้ ได้เงินได้เงิน งานฝีมือมือสอง ผู้เฒ่าเขาถักนี่พี่น้อง เบิ่งราคา ยี่สิบยูโรพู้นน่ะ ป๊าด ขนาดมือสองเดะนี่ ยี่สิบยูโร โอ้ มาหากระเป๋าเก่าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดใส่กระเป๋า โอ้ ใบนี้ตั้งห้ายูโร แพงแท้ล่ะ แพงแท้ล่ะเหอ